ได้บ่ได้มาผ่านบ่ได้ซื่อ
ครับ
ขนาดบ่ได้มีโอกาสผ่านมาจังได๋ได้เห็นมานี่
เห็นแต่อยู่ใน
เนาะ
ยูทูบ
ครับ
ที่ว่าย้ายมานี่แต่ไม่รู้ว่ามันมาทางไหน
เนี่ยเบิ่งผู้หนึงก็ลิตนผู้หนึงมาแต่โดดลิตนมาแต่ไสเท่าใดวะมันลิตนเราแท้ว่าซั่น ที่ลึกที่ลือกระดอก
มัน ใกล้จะจบยัง
สืบพยานเพิ่งเสร็จครับ
รอ
สามสิบเอ็ดตุลา อ่านคำพิพากษา
ซีบัตทอนปะ
อันที่
ไออาหารเสริมเพื่อสุขภาพบำรุงตั้งแต่ภายในมาสู่ภายนอกครับหน้าก็ได้พองใสครับพระอาจารย์
พระอาจารย์หลงเล่า
ครับ
พระอาจารย์ตั้งแต่ก็ได้มาทั้งปีครับ
ถ้ากันไปงาน
โอ้
ดวงบ่สมพงษ์มันบ่ได้มา
โอ้
บ่แม่น
บุญสัมพันธ์บ่ครับพระอาจารย์
ว่าสิมาแต่ต้นแล้วอันอีหยังคอมเมนต์มาแล้วก็จะมาเยี่ยมอยู่จะมาเห็นอยู่บ่ได้มา
ครับ
อันนี้มาแบบเพิ่นๆมากได้
เพราะเพราะว่าผู้นี้อยู่ในเขตนี้
อ๋อครับผม
ผู้นี้อยู่ในเขตนี้ อยู่โซ่ที่ไส
เป็นหลังคาคุ้มนี่จึงงามบ่ครับ
บ่
สิบ่รับตาเบิ่งเพิ่นบ่
บ่
บ่
มันบ่เด่นบ่ครับ
บ่
บ่ได้
แม้แม้ว่า
แม่นเฮ็ดจังไดก็บ่ได้
ระยะระยะโดน ก็อาจ
คันคันว่าเฮ็ดเฮ็ดหลังคาคุ้ม
อาจจะบ่
บ่บ่บ่ได้เลยล่ะ
บ่ได้เด้อบ่บ่ได้
บ่ได้บ่บ่ได้การได้ล่ะครับ
แต่แม่นแม่อาจารย์ลงลงทางกันมากกันคันบ่เราเห็นแม่นที่บอกเราบ่ได้อยู่นี่นะว่าซั่น
เลยถามไปมาบ้านใดแท้
จำปาดงได้ว่าเออบ้านจำปาดง
บ้านจำปาดงมันผ่านมาแล้ว
แต่อันนี้ก็เป็นเขตบ้านจำปาดงนะครับผม
มันรอยต่อระหว่างบ้านจำปาดงเหนือกับ
กับบงดงเหนือ
บ้าน
กับห้วยน้ำเที่ยงครับผมจะเป็นรอยต่อระหว่างกัน
ครับ
เพราะว่าเลย
มัน
เลยสะพาน
สาทั้งหน้าเนี่ยเป็นสาบัว
มันมีมันมีเส้นหนึ่งเส้นที่ว่าออกจากบ้านม่วงไป
ป้าแตนไปไสล่ะไปธุระบ่
ป้าแตนไปกกอกครับไปธุระกกอกครับ
ไปบ้าน
ไป ไปบ้านฤาษี
ใช่แล้วใช่โอ้
เออท้ายเบิดแล้วท้ายเบิดกับท้าย
ใช่เราก็พอไปท่องเที่ยวลิตี้
ให้เขาเดินทางยังยังมีงาน
ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ได้เด้อ
ครับผมกราบนมัสการครับผม
จะขึ้นกันขันว่าข้าพรรษา
ครับผมครับ
จับมือเรา
ตามมาตลอดเด้อ
ครับผมครับ
กำลังใจอยู่
การ
ทางอุดรมาซั่น
เนี่ยผู้พันเกษียณ
อืมปูพันกัน
มันคนตกใจบ่น่าใช้บ่ได้ดอก
เราตามมาตลอดดูมาตลอด
เนี่ย
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้เฮ็ดเลยมันกำมันเป็นบาป
อาจารย์
อยู่วัดสามัคคีติการาม
สามัคคี
เรียนที่กายพุ่นไหน
การาม
สามัคคีติการามอยู่โน่นสูง
ไผ่
โน่นสูงเลยบ่
แม่น
ไอ้ข้างหลังมีรีสอร์ท
ตำบลหนองไผ่
ข้างหลังมีรีสอร์ท
ตำบลหนองไผ่
ครับผม
เทศบาล
ครับผม ก็คืออยู่ถ้าพอถ้ามาจากหนองแสงกุมภาวาจะอยู่ซ้ายมือถ้าเข้าไปนี่อยู่ขวามือ
ครับ คิดเคยไป
ผมเคยไปนอนรีสอร์ทอยู่ข้างหลังวัดนะ
อยู่ผู้เดียวไปซอยเนี่ยเพราะว่ามาทางนี้อยู่แล้วนะ
โอ้
ได้บวชมากก็เลยแบบสนใจเลย
โอ้พระอาจารย์อยู่อยู่วัด
นี่แบบนี้คล้ายๆกัน
วัดสามัคคีนะครับผมครับผม
แต่ว่าอาจารย์อยู่ตำบลหนองไผ่เด้
ครับผม
เลยน้ำสูงมาหน่อยนึง
ครับ
ที่อยู่ทางเขามาเป็นด่านทาง
นะครับผมดันดันไอ้ชั่งน้ำหนัก
ด่านที่ ไม่หั่นล่ะ
ครับผมแล้วก็มันจะมีดันถาวรดันความเร็วอยู่หันเด้ครับป้อมตำรวจอยู่หัน
จับคอดีใส่ข้างรถไปว่าบน
วันนี้ก็เลยหยุดโรงเรียนมาได้ไปสอนนักเรียนนั่งพร้อม
โอ้ครับผม สอนนักธรรมบ่ครับอาจารย์
แม่นครับ
อยู่วัดใดวัดโพสีวัดโพชัย
ลำโรงเรียนครับ
อ๋ออ๋อนำโรงเรียนโอ้ครับ
กำลังที่เปิดกับเขาปอนะ
ครับ
ที่ดีแห้งเด้อ
ครับ
สู้เด้อลูกห้ามถอยนะ
ครับ
มีอะไรดีๆก็สู้ไปบุญบารมีของปู่ด้วยได้มาเจอแกที่มันบ่นหาทุกทางแล้วก็มีคิดมีอะไรนะที่ที่เขาพูดเก่งๆอ่ะที่อะไรที่อ้วนๆอ่ะ
ค่อยบอกกันแล้ว
เนี่ยนาที
ครับผม
แกจะเป็นคนที่พูดแบบได้ใจมาก
ก็จะที่นี่ก็จะเป็นศิษย์คนจิกับพระอาจารย์พลวัดดาน
รอครับบรรดาที่อิน
ดานอินครับมีกรมคำใส่ครับ
มีอะไรก็ไปเยี่ยมมา
ครับ
ครับผม
รูปเดียวจำพรรษาอยู่รูปเดียว
อ๋อจำภาษารูปเดียวครับผม
พัฒนาสร้างวัดอยู่นั้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งอยู่มาหกปีแล้ววัดวัดเก่าแก่ด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วก็แวะไปเยี่ยมดูบ้าง
ครับ
ครับผม
ขอบใจขอบใจหลายๆนะทุก
บรรยากาศ
บรรยากาศมันพอดีเลย
อ้วนมือเก่าเนาะ
ความสะอาดบ้านบ้านนั้น
โอ้คนเป็นแบบนี้นะรำคาญเลย
เห็นว่าจะตกยาวดู
รำคาญ
แก้วนี่แก้วเด้อ
โอ้โหมาแล้วก็ป้าเปิดไปนะ
ยุบยิบยุบยิบเบิดมือจ้าเรียนยังกับประเทศพ่อกันเชิญแซ่บบ่มึง
ดูดิ
แซ่บบ่มึง
เอาเย็นๆเขาเปิดแอร์มันเนาะ
เออก็ ปิดห้องแล้วก็เรียบร้อย อ่ะครับผมหลังจากที่ นะครับ พระอาจารย์เพิ่นมานะครับ ผม โอ้ยนะครับ ผมเบิ่งเด้อ พระอาจารย์มาจากอุดร ก็ท่านก็บอกว่ามีบุญสัมพันธ์นะค่อยได้มานะครับ สู้ๆเด้อเพิ่นเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ก็ นะ ผลสุดท้ายแล้ว โอ้ยฝนตกบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ พี่น้อง ผลสุดท้ายแล้วฝนตกจักเด็ด มันเป็นอะไรที่แบบว่า งุนงิดนะ นะครับผมโอ้รถเขาจอดจอดอยู่นี่ มันเป็นอะไรที่ว่าหงุดหงิดนะแบบว่า ฝนตกกับปิดกับปอยฝนตกแบบ อ้อเนาะแอะแยะฝนตกกระจอกกระแจะ <laughs> เล่นหยังกับบ่ได้ครับผม ทำอะไรก็ไม่ได้ เนาะ ทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้ป่ามันเพิ่น น่าหลายคักครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้นะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเด้อ สวัสดีครับ จุ๊บๆ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกัน ขอยามาเข้าห้องน้ำนี่เฮ้ยนี่ ยังมาเข้าน้ำ อยู่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ ว้าว อุ้ย มาโถ